ไก่ย่าง ไก่ย่างห้วยทับทันนี่ขึ้นชื่อ นะ
ไปย่างค่ะ เผือกได้ค่ะ
ไปเท่าไหร่ครับ
ไม้ละสี่สิบค่ะ ใส่กะทิตับกะทิค่ะ หมูหมูยี่สิบไม้สามสิบค่ะ
แล้วสี่สิบเป็นเลยบอก
แมนค่ะ
เป็นตัวเลย
ค่ะ ตัวละเจ็ดตัวละเจ็ดสิบ
เอาเป็นตัวไหมเรื่องนี้อันนี้นะ ย่างร้อนๆนิดนึง
ร้อนๆได้ค่ะ
ข้าวเหนียวด้วย
ข้าวเหนียวเท่าไหร่คะ
ห่อละสิบบาทเอาสี่ห่อ มกยังนี่
หมกโนใหม่จ้า
เอาหมกด้วย
ร้านขมเอาขไม่จ้ะ ขมเอาขไม่จ้ะ
มอง มันจะขึ้นซื้อด้วยครับมันจะเป็นแบบอันนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าไม้หยัง
ไม้มะดันค่ะ
ไม้มะดัน มันจะแตกต่างกับไม้ไผ่เด้
อันนี้มันจะมีกลิ่นมันดับความคาวของ
อ่าเห็นไหม มันจะมี
รสเปรี้ยวค่ะไม้จะมีรสเปรี้ยว
อ่า กินมันรับความข้าวเขาบอกเนาะ
ค่ะสินค้าขม้าข้าวใหม่เด้อ
เอาดีวะเอาเอาตับด้วยนะ
หวานข้าวเม่าจ้ะ เอาละยี่สิบจ้ะ ขอล้ามคุณมา
ขับผ่านมา อันนี้อันนี้อำเภอหยัง
หวยทับหวยทับ
อำเภอห้วยทับทันครับพี่น้องอย่าลืมแวะมาซื้อเด้อไก่ย่างห้วยทับทัน เง่าเหยียดเลยครับตามถนนนี่ เง่าเหยียดเนาะ อ่ะวันนี้ขอจบคลิปไปทำอยู่กันด้วยครับสวัสดีครับ